วันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ โรงแรมเดอะแกรนด์จามจุรีรีสอร์ทลำพูน นายประจักษ์จิตสายนาที พัฒนาการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน พื้นที่จังหวัดลำพูน ครูคอ ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 28-29 พฤษภาคม 2568 โดยมีนายมนตรีเสาคำ ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดลำพูน กล่าวรายงาน มีนางนวพรปัญญากรสกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน นายจิรพงษ์วังวงศ์ผู้แทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 วิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครูกอและครูขอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัด คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัด และผู้เข้ารับการอบรมวิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครูคอ ร่วมพิธี การจัดอบรมครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับหมู่บ้าน ร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้เป็นไปตามแนวคิด เจตนารมณ์กองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมทั้งกระบวนการ ซ่อม สร้าง เสริม ฟื้นฟูศักยภาพหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นมา เพื่อสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง ให้เป็นเครื่องมือในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังของประชาชน ภายใต้พระบารมี อย่างมีประสิทธิภาพ
ช่วงนี้นะครับมีภารกิจเยอะมากนะครับก็เนื่องจากเราเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับก็เลยได้มอบหมายให้ผมนะครับได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดใน
ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ